สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำตำลาวกันนะคะ นี่เลยส่วนประกอบของเราก็จะเป็นมะละกอหยิบ ปลาร้า น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส พริก มะนาว แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตำกันเลยนะคะ พริกสดนะคะ พริกสด 15 เม็ดไปเลย แล้วก็พริกแห้งสัก 5 เม็ดนะคะเราก็จะตำพริกก่อน
เอาไปเลย
ตำพริกให้ละเอียดเลยนะคะ ระวังพริกกระเด็นเข้าตาด้วย ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆ ไม่จำกัดเลยนะคะพริก ใครไม่กินเผ็ดก็ 2-3 เม็ดก็ได้ แต่ว่าตำลาวมันต้องเผ็ดๆนะ มันถึงจะอร่อยแซ่บ เราจะใส่ปลาร้าแบบนี้นะคะ เป็นปลาร้าที่ เขาปรุงมาแล้วนะคะ ปลาร้าสุก ใส่ไปเลยสัก 2 ทัพพี
ครับ
น้ำปลา
เพราะว่าใส่
ใส่น้ำปลาด้วยนะคะ
ถ้าเราใส่ปลาร้าสองละ
แค่นี้พอนะคะ จริงๆแล้วรสชาติของตำลาวนี้มันต้องออกนัวนะคะ นัวก็คือ มันจะไม่เปรี้ยวไม่หวาน รสชาติมันจะ นัวนัว น้ำตาล 1 ช้อน ผงอูมามิของเรา เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปด้วย เพื่อความนัว ชึบ มะนาว โอ้ยมีดไม่คมเลย มะนาว นี่มันเป็นมะนาวที่เหลือ ใส่ลงไป ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยว แต่รสชาติตามใจชอบนะคะ ตำส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ชิมก่อน จากนั้นก็ใส่ พระเอกของเรานะคะ พระเอกของเราใส่เข้าไปเลย มะละกอ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศหั่นลงไป โอ้ปาดไม่เข้า <laughs> เฮ้เอาไม่ใช่ มีดมันไม่คม ชอบมะเขือเทศเยอะ ใส่ไปเลย ตามให้เข้ากัน โคกทำไมมันแกว่งไปแกว่งมายิงซี่
ระบบโช้คอัพ
มันเป็นกับผ้านี่แหละ เอา จากนั้นชิมรส แซ่บแล้วเด้อ แซ่บแล้วเด้อ นี่เสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆนะคะ ตำลาว ทำกินเองที่บ้านได้นะคะ ง่ายมากๆเลย เพราะว่าปลาร้าเขาก็มีแบบสำเร็จรูปขายนะคะ แซ่บเหมือนกัน เหมือนซื้อเขากินที่ร้านเลยนะคะ เราก็ได้รสตามใจชอบเลย เราชอบรสไหนเราก็ใส่ ตามสะดวก นี่ ตำลาว แซ่บเวอร์ กินคู่กับอะไรก็แซ่บนะคะ ตำบักหุ่ง ตำลาว แท้ๆเลย สีสัน ลืมบอกไปว่าพริกแห้งมันทำให้สีสันมันน่ากินนะคะ เวลาเราใส่พริกเนี่ย เราก็ใส่พริกแห้งไปด้วย พริกแห้งจะทำให้สีสันของส้มตำมันจะ สี น่ากิน สำหรับเมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆที่ทำกินเองที่บ้านได้นะคะ จบคลิปนี้ไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย